โรงเรียนอนุบาลวังสมบูรณ์ ขอต้อนรับ คณะอนุกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา ทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนอนุบาลวังสมบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ที่สิบ ตำบลวังสมบูรณ์ อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว มีเนื้อที่ สี่สิบ ไร่ หนึ่งงาน เก้าสิบ ตารางวา วิสัยทัศน์ของสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลวังสมบูรณ์ จัดการศึกษาด้วยระบบ ไอ ซี ที มุ่งเน้นความเป็นเลิศทางวิชาการ สืบสานความเป็นไทย ร่วมใจพัฒนาครู ก้าวสู่เทคโนโลยี ผู้เล่นมีคุณภาพคู่คุณธรรม มุ่งสู่มาตรฐาน ประสานความร่วมมือกับชุมชน ดำรงตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของสถานศึกษา ยิ้มแย้ม แจ่มใส พลานามัยสมบูรณ์ เอกลักษณ์ของสถานศึกษา ลายมืองามตามแบบไทย โรงเรียนอนุบาลวังสมบูรณ์ เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา เจ็ดสิบเจ็ด คน ภายใต้การบริหารงานโดย ว่าที่ร้อยตรีนฤทธิ์สุนศรีเมือง ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวพัชราพรเดชสุภา รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารวิชาการ นางนันทชพรโตเจริญ รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารทั่วไป และนางสาวสุภลักษณ์ประทุมมี รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารงบประมาณ ผลการดำเนินงานการบริหารงานโรงเรียน เอส เค วัน ซี เอ ไอ สู่มาตรฐานโรงเรียนคุณภาพ มิติที่หนึ่ง ห้องเรียนคุณภาพ โรงเรียนมีเป้าหมายให้ทุกชั้นเรียน ดำเนินการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพ โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ร่วมกันประชุม วางแผน โดยกำหนดห้องเรียนนำร่อง ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับหนึ่ง และมัธยมศึกษาปีที่ สามทับสี่ พัฒนาห้องเรียนตามองค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง บรรยากาศ สภาพแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้ จัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมให้สะอาด เป็นระเบียบ มีความปลอดภัย ในการจัดกิจกรรมในการเรียนรู้ จัดมุมสร้างเสริมสุขนิสัย มีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เช่น จุดคัดกรอง จุดบริการความสะอาดในการล้างมือ การเว้นระยะห่าง สวมหน้ากากทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน มีป้ายประชาสัมพันธ์ ป้ายส่งเสริมการเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบัน ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ องค์ประกอบที่ สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ครูมีบุคลิกภาพดี แต่งกายสะอาด เรียบร้อย สุภาพ ตรงต่อเวลา ใช้ภาษาสื่อสารกับนักเรียนในเชิงบวก มีเทคนิควิธีการสอนที่หลากหลาย เหมาะสมกับบทเรียน จัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความคิดเห็น จัดกิจกรรมกลุ่ม เพื่อฝึกการทำงานร่วมกัน ฝึกให้นักเรียนได้รู้จักบทบาทและหน้าที่ และเอาใจใส่นักเรียนอย่างทั่วถึง องค์ประกอบที่ สาม กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูจัดทำวิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับธรรมชาติวิชา จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติด้วยตนเองตามแนวคิดการจัดการเรียนรู้ Active Learning ใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีผสมผสานกับบริบทภูมิปัญญาท้องถิ่น วัดและประเมินผลผู้เรียนสอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ และครอบคลุมการพัฒนาผู้เรียนทุกด้าน องค์ประกอบที่ สี่ สื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยี จัดหาอุปกรณ์พื้นฐานที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น เครื่องคอมพิวเตอร์ เครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง โทรทัศน์สีขนาด ห้าสิบห้า นิ้ว และดูแลอุปกรณ์ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้ เป็นระเบียบ ปลอดภัย มีโปรแกรมพื้นฐานสำหรับการจัดการเรียนรู้ ใช้สื่อ ไอ ซี ที เพื่อจัดการเรียนรู้อย่างเหมาะสม องค์ประกอบที่ ห้า ผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ผู้เรียนมีความสามารถด้านการอ่าน การเขียนตามช่วงวัย ในระดับดีขึ้นไป ร้อยละ แปดสิบจุดห้าเก้า มีความสามารถด้านการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ระดับดีขึ้นไป ร้อยละ แปดสิบสี่จุดเก้าสอง มีความสามารถด้านการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ ระดับดีขึ้นไป ร้อยละ เก้าสิบสี่จุดเจ็ดสาม มีความก้าวหน้าในการเรียนแต่ละปีเหมาะสมตามระดับชั้น ร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดแปดสอง มีความรู้ความเข้าใจตามที่หลักสูตรกำหนด เหมาะสมตามระดับชั้นร้อยละ แปดสิบเอ็ด จัดทำแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และแบบวิเคราะห์ผลการทดสอบทางการศึกษา น้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติแบบมีส่วนร่วม ผู้เรียนมีคุณธรรม มีจิตสาธารณะ เหมาะสมตามช่วงวัย องค์ประกอบที่ หก ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับหนึ่ง จัดทำนวัตกรรมส่งเสริมการอ่านภาษาอังกฤษ The Short Stories of My Memory in a Little Book ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จัดทำนวัตกรรม ร้อยเรียงรักภาษาไทย เพื่อส่งเสริมทักษะพื้นฐานในการอ่าน การสื่อสารที่ถูกต้อง และการอนุรักษ์ภาษาไทย มิติที่ สอง การบริหารและการจัดการ องค์ประกอบที่ หนึ่ง เป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจ กำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจ เชื่อมโยงและสอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน โดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย องค์ประกอบที่ สอง ระบบบริหารจัดการคุณภาพของโรงเรียน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการสอดคล้องกับเป้าหมายวิสัยทัศน์ พันธกิจ มีโครงสร้างการบริหารงานที่ชัดเจน จัดทำคำสั่ง มอบหมายงาน มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง จัดการนิเทศภายในอย่างเป็นแบบแผนและต่อเนื่อง มีระบบข้อมูลสารสนเทศ ครบถ้วนเป็นปัจจุบัน และสะดวกต่อการนำมาใช้ องค์ประกอบที่ สาม การบริหารงานวิชาการ บริหารงานวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษา และทุกกลุ่มเป้าหมายเชื่อมโยงกับชีวิตจริง และเป็นแบบอย่างได้ องค์ประกอบที่ สี่ ครูและบุคลากรมืออาชีพ และจัดให้มีชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนางาน ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรได้เข้าร่วมการอบรมศึกษาดูงาน ตามความต้องการอย่างต่อเนื่องเหมาะสม และใช้กระบวนการเรียน พี แอล ซี มาใช้ในการปฏิบัติงานและขยายผล สนับสนุนให้ครูสร้างนวัตกรรม ใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ และนิเทศกำกับติดตามการดำเนินงานของครูอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ ห้า สภาพแวดล้อมทางกายภาพ และสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ และมีความปลอดภัย ปรับปรุงดูแลรักษาสภาพแวดล้อม และแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนให้มีความมั่นคง สะอาด ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ และเป็นที่พึงพอใจแก่นักเรียน ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการรับบริการ มีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเข้มงวดและครอบคลุมทุกพื้นที่ องค์ประกอบที่ หก ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ กำหนดผู้รับผิดชอบ จัดทำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยการจัดเก็บและนำเสนอข้อมูลที่ถูกต้อง ครอบคลุม พร้อมใช้งาน รวมถึงจัดหาฮาร์ดแวร์ที่มีประสิทธิภาพ ให้บริการเพื่ออำนวยความสะดวกและรวดเร็ว องค์ประกอบที่ เจ็ด ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โรงเรียนจัดทำนวัตกรรม สาม บี พี เอส โอ เอส Model เพื่อพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง มิติที่ สาม เอกลักษณ์โรงเรียน องค์ประกอบที่ หนึ่ง การวางแผนในการกำหนดเอกลักษณ์โรงเรียน ร่วมกันศึกษา วิเคราะห์หาข้อมูลมากำหนดเอกลักษณ์ ให้เหมาะสมกับบริบทและวัฒนธรรมของโรงเรียน โดยจัดทำโครงการรักภาษาไทย กิจกรรมการคัดลายมือ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษา เพื่อเป็นการส่งเสริมการเขียนและการคัดลายมือให้ถูกต้อง สวยงาม องค์ประกอบที่ สอง การนำเอกลักษณ์โรงเรียนสู่การปฏิบัติ จัดทำโครงการ กิจกรรม โดยแต่งตั้งผู้รับผิดชอบในการสร้างความรู้ความเข้าใจให้คณะครู จัดประกวดการคัดลายมือในกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เช่น วันสุนทรภู่ วันภาษาไทยแห่งชาติ เป็นต้น เข้าร่วมประกวดการคัดลายมือ ทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับภาค และระดับชาติ องค์ประกอบที่ สาม การนิเทศกำกับติดตามและประเมินผล แต่งตั้งคณะกรรมการการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินกิจกรรมการคัดลายมือ ประเมินความพึงพอใจ และนำผลการนิเทศมาพัฒนาการคัดลายมือ องค์ประกอบที่ สี่ การธำรงรักษาเอกลักษณ์โรงเรียน คณะดำเนินงาน สรุปรายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมการคัดลายมือ นำเสนอผลงาน รางวัลที่ได้รับการเข้าร่วมประกวดแข่งขัน และร่วมกันวางแผน วิธีปฏิบัติต่อยอดในปีการศึกษาต่อไป องค์ประกอบที่ ห้า ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice จัดทำนวัตกรรมลายมืองามตามแบบไทย เพื่อเป็นการส่งเสริมการคัดลายมือตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษา สืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของไทยให้คงอยู่ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ขอบคุณค่ะ